สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม
เรา เอกีปา
Eggy Party จับปลาไปหนึ่งที
เด้อปลาหางแม่งเลย
จับปลาแต่ไม่ได้ปลา
ทึบทึบได้กล่องแล้วได้กล่อง
อุ้ยได้ทอง ว้าใครช็อตไฟฟ้าเนี่ย
โอ้ นี่หนูได้ทอง
ใครช็อตไฟฟ้า ใครช็อตไฟฟ้า
เห็นผมไหมตัวเหลืองๆที่เสื้อดำมาที่เดินตามอยู่อะ โดนทอง
โอ้ย จับปลาอีก
ไปไปเลยพี่เตอร์
ทำไมตัวทำไมหายตัวได้อะ
ไปเลยไปเลย
ทำไมได้หายตัวได้เฉย
ไปไปตรงไฟ
กดไปเลย
ไป
ไป
เถิบเถิบ
เถิบเถิบโดน ขึ้นโดนไป บินโดนไปนะครับตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังไป
ที่อุ้ยเอา skill snowball แล้วกัน
อื
snowball snowball
ม อ๋อซ่อนตัวขั้นสุดยอด อะเถอะลงตรงทะเลทราย
ลงตรงไหนดี เฮ้ยตีตีคนก่อนเลยเนี่ยโอ้ยสามเกอ
ไอ้เจ้า อืม โอ้ยเจ็บ
เจอแก๊งสามเกอโอ้ยจะตายจะตายและจะตาย
โอ้ยจะตาย หนีก่อน
หนีก่อน เอาทำไมต้องพูดพร้อมกันด้วย
ใช้ ใช้ skill ซ่อนตัวโอ้ยใช้ skill ซ่อนตัวก็โดนเตะลงทะเล
snowball ไปให้มันออกไปจากตรงนี้
Super Giant
ชีวิตเหลือน้อยมาก
ชีวิตผมเหลือสองอาชอบึ้งบึ้งเยอะ Super Giant
ใช้ skill ระเบิดไปหนึ่งที
จอ Super Giant
อุ้ยได้ธนูยิงธนูใส่
อาโชปะจบปะ
เฮ้ยเจอทีโบแล้วนั่นไงทีโบแน่ๆยิงธนูใส่คนอื่นก่อนเลย
ไป ปะเจอ โอ้ยตก
ไม่มันจะมา super snowball ว้าย ตีปลาใส่ตี ตีโอ้ ตกน้ำ
เธอ โอ้ยเออ Super Giant พุ พุ ก็ จอยบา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 ย
ลงตรงนี้เนี่ยแหละ
บาย
ได้อะไรอะ ซูเปอร์พลอง
หัวใจ
ซูเปอร์ฟลอง
เอ้ยมันมีหัวใจให้เก็บ
ฟองสบู่ไป นี่หัวใจให้เก็บด้วยเหรอ
เออหัวใจเพิ่มเลย เมื่อกี้เพิ่งเก็บไปเองนะ
Super Giant
ไอพีเตอร์ก็ Super Giant มา
ไม่ใช่ฉันสุ่มจากกล่องได้
นี่ไงหนูก็มีซ่อนตัวที่สุ่มจากกล่องสุ่ม วางระเบิดชึบชึบชึบ
อะไรอะ Super Transform แปลงร่างเหรอหรืออะไร
Super Giant
อุ้ยเจอธนูเก็บเลย
ว้าไม่
I like ธนู I like the move it move it I like the move it move it อุ้ยน้ำขึ้นแล้ว ดีนะตรงนี้มันเป็นที่สูง ไม่โดนน้ำขึ้น เฮ้ยที่โบนสวัสดีอย่าฆ่ากัน
Super Giant
ถ้าที่บนอยากตายก็เข้ามา ถ้าไม่อยากตายก็อย่าฆ่ากัน
Super Giant
นี่ที่บนดูปลายักษ์สิ
เอ้ยปลายักษ์
เหลือสองคนเหรอเฮ้ยเหลือสองคนเราต้องสู้กันเหรอ
ฟิว
เฮ้ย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 
Super Giant Super Giant โดนลูกบอลเออใช่โดนแช่แข็ง Super Giant อุ้ย เออ
ว้าเย้
ไม
ชนะ
่
เย้ ชนะ
พีเตอร์ค่ะเดี๋ยว
ก็มาเหลือสองคนมันก็ต้องสู้กันอยู่แล้วสิ
อาเทิร์ฟ เอ็ม วี พี พีเตอร์
และคนชนะก็ต้อง
แต่หนูอันดับสองเป็นหนูนะ
เป็น อืม
อันดับสองอะหนู
โอ้โหชนะ
ดูอันดับสองได้เลยผมแน่นอน ใช่ไหม
ที่โบนอยู่แล้ว
เออใช่ไง
เพราะมันเหลือสองคน
ใช่
นี่ไงดีวันดับสอง ยอมแพ้ ยืนหนึ่ง ไข่น้อย อาร์สคอ ฮาร์ดคอ
แต่หนูเห็นพีเตอร์บอกยอมแพ้นะ
มันกด ไม่ยอมแพ้หมายถึงเนี่ย เนี่ยที่บนดู ตัวที่บนแล้วมันมีขึ้นยอมแพ้
นี่
เอาแต่ที่บน กลับล็อบบี้ก่อน เป็ด
ไปจับปลากันต่อไหมแต่พีเตอร์ต้องขี่เรือมาหาหนูนะ
โยขี่มาไม่ได้อะ
ไม่อยากขี่ ขี่
อยากอยู่เซิร์ฟเดียวอ่ะ อุ้ยเซิร์ฟจีน
เอ้ยนี่ไงหนู
เซิร์ฟจีน คนจีนเต็มเซิร์ฟเลย
หนูเข้า เหรอ
เซิร์ฟจีน คนจีนเต็มเซิร์ฟเลย
เออว่ะ ตอนนี้พี่ต้อยอยู่ไหน
ฉันจะยิงธนูใส่ทีโบน ทีโบนอยู่ไหน นั่นไงเจอเป้าหมายแล้ว ยิงธนูใส่เลย
ใครเนี่ย
ยิงธนูใส่
เอ้ยเจ็บ
ว้า ช่วยด้วย
มานี่
ช่วยด้วยเขาจะรังแกผม
อันนี้ ผมไม่ได้จะละ
ผมหนีก่อน
ผมไม่ได้จะรังแกคุณคุณมายิงใส่ตูดผมก่อน
ยิง
ไว้ยิงไม่โดน
ยิง
อะเชอไว้ยิงไม่โดน ไว้ยิงไม่โดน
ยิง
ไว้ยิงไม่โดน
กวนนะ <coughs> ไม่อยู่แล้ว
อาชืบกระโดดอาชืบหลบ
เฮ้ย
กระโดดหัวด้วย วายวายวาย
หาของก่อนอุ้ยเจอปลา อุ้ยเจอนมด้วยกินก่อน
อาจู
ว้า ว้า
ปู
ว้า ว้าเด้งสูง
เฮ้ยเจอปลา
เฮ้ย
วันนี้ชาหนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ มาดิ หนีเหรอ
วายไม่โดน
ระเบิดบึ้มไข่ระเบิดบึ้มไข่
ไปแล้วไม่อยู่
เอ้ยกลิ้งกลิ้งเว้ยอุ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 ้ยเจอของดีก่อน
ไม่โดนไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอ
เอ้ยอย่าดูดิโอ้ยตูดมือ ตูดมือ ตูดมีมือ
เฮ้ย
บอม
ว้าไม่ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกคิดว่ามันจะโดนเหรอ
จู หนีเหรอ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 
ไปแล้ว ไปแล้วจู้อุ้ยปลาของฉัน
อาโจ เว้
คุณอยู่ไหน
เว้
ไม่โดนหรอก
ใช่ไง
ระเบิดกลางอากาศ
บชอ เอ้ย
แน่จริงก็มาให้ได้สิแน่จริงก็ตามตัวให้ได้สิแน่จริงก็หายเจอสิ
อาชอ มานี่หนีเหรอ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  อันนี้ระเบิดไข่ต้มระเบิดไข่ต้ม อ๋อจะดอยไม่โดนว่ะปะโช อาชอบแดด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 แบดแดดแบดแบด แบดบอย
กลิ้งแล้วไม่อยู่แล้ว
เอ้ยอย่าขี้กลัวเอ้ยจับปลากันพี่โตจับปลา
โอเคจับปลา
จับปลาจับปลาจับปลา ปลานี่ไงพี่โตหนูจับปลาได้หนูจับปลา
ได้ตัวอะไรอ่ะอุ้ยได้ทองอย่างใหญ่เลย
ได้ทอง เอาทองไปซื้อของ
ได้ทองอย่างใหญ่เลย
เอา
ได้ทองอย่างใหญ่
ทองไป
เฮ้ยคุณทำผิดกฎจราจร บีบแตรไปเลย
ปิ้ว
โดดรถก็ให้รถโดดได้ อ๋อมันเป็นการรี
เป็นไง ปิ้ว
มานี่
ว้า ไว้ไปโดน
ออกรถแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
ผมว่าก่อนปิ้ว กับปุ๊บกับปุ๊บ
ว้า ว้าปลาใส่
ปิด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 
ปลาใส่
เอ้
หนีแล้ว
ยคุณอย่าบัง
หนีแล้วจู้
ไป ไปคุณอย่าบังคุณแก่ปิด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 
นี่เนี่ย
มาดิ
เฮ้ย
อาจารย์ระเบิดบุ๊บไข่
โดน
อาจารย์ไปเลยโอ้ยเจ็บนะ
โดนไฟฟ้าช็อตไป
โอ้ยหนูไม่มีของวิเศษเลย พี่โตเก็บหมดเลย
ไม่นี่รถ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อคนเฮ้ยมีคนชื่อไข่แรงงานด้วย
หนีแล้ว
โหเล่นเพลงนะ
เล่นเพลง เล่นด้วย เปิดเสียงดังๆหน่อย เย้เย้ กิ้งกันกิ้งทำเพลง อุ้ยไม่โดน ขึ้นชิงช้าสวรรค์ดีกว่าที่โบนมาขึ้นด้วยกันมา
โอเค
มาขึ้นด้วยกันมา รอ ค้างทำไมอุ้ยค้าง ขึ้นเร็ว
มาแล้วว้าย
อ่ะ อ่ะ อ่ะโดดลงกันกัน
แวะ
เราต้องอยู่คนเดียวกันเราจะได้ขึ้นพร้อมกันเราต้องรวมร่าง
หัวป๊อก
เราจะได้ขึ้นพร้อมกัน เฮ้ยนายใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อาจารย์ พี่โตเร็ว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  พี่โตไปเร็ว เย้
เย้ได้ลงแค่สองคนแล้ว
ในที่สุดพวกเราก็ได้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลงมาอีกทีนะ
เอ้ยจีวันจีวันยืดเส้นยืดสาย
เออว่ะ
ดูวิวกันอุ้ยวิวสวยมากเลย
เอ้ยพี่โตอย่าดูวิวทางนั้นพี่โตตกได้เลยนะ
แต่วิวทางนี้มันก็ไม่มีอะไรเว้ย
เออเออแค่หันหน้าไปก็พอนะ
ไม่เอาดูวิวแบบนี้มันจะได้สมจริง
หนูเจอเออไอตัวไอคีปาร์ตี้หายด้วย
เฮ้ย เครื่องบิน
ฮะ
เครื่องบิน
ฮะอ๋อเออ
นั่นเครื่องบินสีชมพูข้างล่าง
โคตรเท่
มันบินได้มีสัตว์เลี้ยงตามหลังด้วย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าพี่โตอย่าอย่าทำอย่างนั้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน
พี่โตหนูตกได้เลยนะพี่โตแถวเนี้ย
โอเคเราลงเลยดีกว่าเราเราไม่ตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เย่
ไปแล้วจู้หนีที่โบนดีกว่า
พี่โตพี่โต
เฮ้ย
อืมไอ้ขี้
<laughs> แกล้งเล่นเฉยๆ เดี๋ยวเรามาลุมโจมตีบอสอย่างหนักกันเถอะ
ว้ายบอสเลย
บอสเนี่ย <laughs> บอสคนเนี้ย เรามาลุมฆ่าเขากันเถ
อ๋อ
อะ
เออ
ปาระเบิดใส่เอ้ยที่ว่าหลบไม่ทัน
อืมไข่บอสอ่ะปังไข่บอสอ่ะอืมนี่นี่
ที่ว่าหลบที่ว่าหลบ
หลบแล้วหลบแล้ว
อุ้ย ฉันกดวาง
จะตีตีเอาตี
ตีช็อตไฟฟ้าใส่ด้วยที่บนปะที่บนใช้ skill ระเบิดเลยใช้ skill ระเบิดเลย
อืม หนีเหรอหนีอ่ะ พี่เจ้า
ใช้ skill ระเบิด
พี่เจ้ามันมีระเบิดวางอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่เจ้ามาเก็บเอาเก็บเลยแล้ว
ฉันจะปาระเบิดใส่เขา เฮ้ยที่บนหลบฉันจะช็อตไฟฟ้า ช็อตไฟฟ้า
โอ้โหจะเออ
เอาช็อตไฟฟ้าแล้วมันเด้งไปโดนอีกคนนึงอะ
โดนหนูอ่ะ
มันมัน
หนีเหรอหนีเหรอเออเออหนีเหรอ
มันเด้งบอสแล้วไปโดน
เอามาเอาเอาเลยพี่
หนีหนีหนี
โอ้ หลบ
ปลาทูต้องเป็นอุ้ยปลาสองตัวเลย ใครตีก่อนฉันตีก่อน
เหลือ
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีออกก่อน
ปื้อ
เราจะใช้ไฟฟ้า
เอา
ใครเนี่ย
เอาเลย
โอ้ยไม่โดนที่บนใช้ระเบิด skill ติด skill ติดตัวเลย
ปิ้ว
ใช้ skill ติดตัวเลยระเบิดอะ
โอเค ไปที่ไหน เดี๋ยวพี่เจ้าไปใช้ปลาทู
ก่อน เดี๋ยวนะฉันใช้ skill นี้ก่อนไฟฟ้า พี่บนอันเนี้ยบอสเขาไม่เดินเหยียบนะเราต้องเหยียบเอง ถ้าเราใช้กับระเบิดอะเราต้องเหยียบเหยียบเองบอสเขาไม่เดิน หรือมีอีกวิธีหนึ่ง ที่บนวางไว้ตรงนี้วางวางตรงนี้ นั่นนั่น หลบหลบหลบไฟฟ้า
หนีเหรอหนีเหรอ เออหนีเหรอเอา
ใช้ skill ระเบิดเลยใช้
ปัง
skill ระเบิดเลย
พี่ต้องใช้ก่อนใช้ใช้ใช้
โอเค
ใช้ใช้ใช้ ไปด้วยไปด้วยก็ไม่เป็นไร
ใครเนี่ยใครมาก่อกวน
ผิว โอ้ไม่เคยไปเหยียบกดตรงนี้ ไป มีอันตัวด้วย
เฮ้ย
เออ
บอกให้ทุกคนหลบไม่ทัน ทุกคนคือจะตีให้ได้เลยเหรอ
มาฟังนี้ก่อนก็ได้ บอม ตีก่อนสองที สอง
เฮ้ยเฮ้ย ไปเล่นไปเล่นต่อเลยไหมเราเราเราอยู่ตรงนี้มาเป็นชุมันเป็น เป็นหลายนาทีแล้วนะ เราอยู่ตรงนี้มากกว่า gameplay อีก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จงกดเล่นเลยนะถ้าจะไปอ่ะกดเล่นเลยกดเล่นอีกที่บน
นะ อืม ให้เราฉันเชิญลงมาต่อ
ที่บนเชิญมา
เพราะเหมือนไหนว่าเขาเป็นใคร
ที่บนไม่ได้ skill ใหม่กดข้างล่างที่เดิม แล้วก็กดเล่นด้วยกันนะเนี่ย
โอเค
มันต้องออกจากทีมก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เป็นทีมอยู่หรือเปล่า งานเป็นทีมอยู่ งั้นยุบทีมปุ๊บ ราชบอลเชิญมา ยืนยันโอเคเรากดทีมเลย
กดไปเหรอ นี่เย้
และที่บนจะได้ skill ใหม่โอ้ย
ปู
ปุ้ม
เงาระเบิดไข่มุก
ไฟฟ้าโอ้ยไฟฟ้าเด้งอีกแล้วที่บนดูไฟฟ้ามันเด้งมาโดนกบตีน
ไปกัน
เล่นตาสุดท้ายแล้วเราก็จะหยุดการถ่ายคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน
แต่เดี๋ยวเล่นตานี้ก่อน
โอ้ย
จะได้อะไรเนี่ย
สามเกิน
เออสาม
หนึ่งสองสาม สงสัยเป็น เอ็ม วี พี จากรอบที่แล้ว
สปินไซเคิล
Spin Cycle ไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งไหมนะ เราตื่นเต้นมาก ไม่รู้จะได้ที่หนึ่งไหม
เอโกที่เราเห็นว่ามันเขียนไอ้ตรง ไม้คือไม้
โอ้ยตก ไป ไปเลย กลิ้งไป เฮ้ยนำนำนำเลย โอ้ยคนตามมาเพียบเลย ว้าเกือบตกกลิ้ง อะไรอะระเบิดออคโตปัส
ระเบิดออกไปชุด
เนี่ยที่บนดู <laughs> ระเบิดหมึกแน่เลย ปลาหมึกออกมานั่นไงว่า เฮ้ยอะไรอะ รองเท้า ใช้เลย เอารองเท้าดิ เข้าชนะแบบ easy อันดับหนึ่ง สู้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 ที่บนผ่านได้เชื่อที่บนอย่าไปเก็บนะอันนั้นนั่นนั่นเผื่อมีคนโลภมากจะเก็บ ระเบิดหาย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอัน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 
ผ่านเลย
มาดูกันว่า มีกี่คนที่จะตกรอบไม่รู้ว่าเริ่มต้นมันมีกี่คน แล้วก็กี่คนจะตกรอบ
มีประมาณยี่สิบแน่
แต่มันเข้ารอบได้ยี่สิบสี่คน
เออ ไม่รู้ โอเคได้
เป็นผีดีกว่าเป็นผีแล้วไปแกล้งดีกว่าลองกดเป็นผีตรงนี้
ใช่
แล้วไปแกล้งสามารถอุ้มคนได้อุ้ยไม่ทัน อุ้มคนไม่ทันอุ้มคนให้เข้าเส้นชัยไม่ทัน
ทำได้จริงดิ
ทำได้ มีสามสิบสองคนเหลือยี่สิบสี่
อืม
เรนโบว์รัช เฮ้ยด่านนี้อีกแล้วเหรอด่านนี้
เออ
ด่านนี้ตกบ่อยมาก
เฮ้ยแต่อันนี้ก็ชอบนะ
มันต้องใช้ความเร็ว
อันนี้ก็ชอบนะ
ด่านนี้เราต้องใช้ความเร็วเป็นอย่างมากเลยนะ
แบบนี้ก็ใช้ได้นะ
นี่กระโดดมาตรงนี้รอเลย พี่วอนช่วยพี่บอลด้วย เฮ้ยกระโดดเด้ง โอ้ยที่บอลหยิบรองเท้าอ่ะ
อะไร ถ้าไม่หยิบแล้วจะให้เหรอพี่บอล
ฉันหยิบ ฉันหยิบด้วย
จ้ากระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด
กระโดดติด
อุ้ยกระโดดโคตรสูงเลย
หมุนตัวไป
กระโดด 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 ไม่ต้องเอาเออโดนต่อย เชฟกระโดด
ขึ้นนำเย่ชนะคนแรก
เออ
เข้าคนแรก
ก็ช่วยอุ้มหน่อย
ไม่ได้ถ้าอุ้มมันเป็นการขัดขวางโอเคให้อุ้ม
อุ้มคนอื่น
แต่ตรงนี้มันเป็นทางกระโดดมันจะอุ้มยากนะ
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ตก อุ้มไม่ทัน
เข้าเส้นชัยแล้ว
อุ้มไม่ได้อ่ะ มันเป็นทางกระโดดแล้วมันอุ้มไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ว้ายมีคนตกรอบ
ว้ายมีคนตกรอบมีคนตกรอบ
มีแค่สิบหกเอง เหมือนที่ไปพูดว่าว้ายมี ว้ายพี่โบนตกรอบพี่โบน
บอกมีคนมีคน super jump ด่า super jump
ไม่ เอ้ยอันนี้ก็ชอบนะ
อันนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าเอิมไม่รู้ว่าจะเข้ารอบได้ไหมอะสิ
อืม
ด่านนี้วิญญาณสามารถยกคนได้ง่ายด้วย
อืม
เพราะมันเป็นทางแบบไม่ใช่กระโดด
แต่มันบอก super jump ไม่ใช่เหรอก็น่าจะมีกระโดด
แต่ตรงสุดท้ายมันไม่น่าใช่กระโดด กระโดดพุ่งไปก่อน
อุ้ย
ไม่ได้กลับระเบิดวางไป เออ
เออ
โดนชน คนตำรวจครับผมตก เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ติด ติด ตกเลยแล้วกันดูง่ายกว่า
โอ้ตก
โอ้เจอทีโบแล้วว้าตก โดนกระทะฟาด อ้า อ้าเกือบตก
เราจะต้องค่อยๆนี่ไง
พ่อเองมาตามหาเองอยู่เองอยู่ไหน
อืม โอ้อ๋ออ๋อตรงนั้นให้กระโดดเหรอ
เร็ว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 ไปไปไป
อืม เร็วที่สี่
เป็นผีเลย <laughs> I am the ghost เอ้ยทีโบฉันถือของติดไม้ติดมือมาด้วยก่อนเข้าชนะ ฉันก็เลยสามารถใช้ของติดไม้ติดมือนี้ได้ ตอนเข้าชนะ ทูนอยู่ไหนเนี่ย
มา
ไปตรงนู้นได้ไงอ่ะ
ก็ตายไง
อ๋อที่วนตกอันนี้
ใช่ตกแล้วมันจะตาย
แล้วมันจะไปเออ สิบหกเหลือเท่าไหร่
เหลือแปด
เหลือแปด
อ๋อมันจะลดไปทีละครึ่งเดี๋ยวก็จะกลายเป็นสี่
ลดมาครึ่งหนึ่ง แปดสองสิบสอง ลดมายี่สิบสี่มันไม่น่าใช่ครึ่งหนึ่งนะ
ไม่รู้เดี๋ยวน่าจะกลายเป็นสี่เอ้ยบ้านผีสิงเคยเล่นเคยเล่นอันนี้เล่นตอนต้นเลย มา
รอเล่นตอน tutorial
อันนี้ชอบ
Rainbow ก็เล่นตอน tutorial นะจริงๆ
ใช่
แล้วจะ skill เป็น thunder เพราะว่ามี <laughs> มีแค่สอง skill แล้ว bomb ไข่มันมันเล่นยาก ที่บนมี skill เดียว
อืม หนูขึ้น
ผี จงออกมา สาเถิด
เอ้าพี่เตอร์จะขอระบาย
ปาระเบิดใส่ เฮ้ยใครไม่รู้ปาระเบิดใส่ นี่ก็ใครไม่รู้ปาระเบิดใส่
ถ้าเป็น ถ้าเป็นหนู
ไม่ใช่ทีโบนหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้ตัวสีเหลือง
เอาเอาเอาหนีเหรอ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 
อืมเอาปลามา
โอ้ วาย วางกับระเบิดแล้วก็ยิงแล้วก็ไม่โดน
โดดหนีทีโบน โดดหนีข้ามหัวทีโบนไปหนึ่งที
เห็น อยู่ ผมชอบผม โอ้โหนี่มันสงครามโลกชัดๆเลย
เฮ้ยเกือบโดนทีโบนทีโบนมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
ปิ้ว ก็มาเก็บบอลหนูเรา
มันจะเก็บตรงนี้
ปิ้ว
เฮ้ยทีโบนออกออกหลบหลบ
โอเค อุ้ยโอ้โห
กำลังจะช็อตไฟฟ้าเลย ช็อตเลยช็อตเลยช็อตเลยไอเนี่ยช็อตเลยคนเนี้ยช็อตเลย
ไอ้ปุ๊บปิ้ว เฮ้ย
เอ้ยตกไปแล้วตกไปแล้วอีกหนึ่ง jetpack ไปก่อน รอ jetpack
มันยังเหลืออีกทีเดียว พยายามอยู่ตรงกลางไว้อะพี่เตอร์
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ยิง เฮ้ย มันเป็นเส้นสายความรัก
อุ้ย เออ
เฮ้ยทำไมนายไม่ตกอ่ะ
เอาเลย
ลุมเลยลุมเลย โอ้ยมันไม่ตก มันไม่ตก
เช็ดแท็ก
ฟ้าสายฟ้าไม่โดน
นี่
เกือบฆ่ามันได้แล้ว ว้า
อุ้ย
สีแดง เอ้ย ผี อ้าโดนระเบิด
อุ้ยผี เอาหนีเหรอหนีเหรอเปี้ยงหนีเหรอ
เฮ้ย ตายแล้ว
เปี้ยง
เหลือกันเอง ไอ้จีวรอย่าเข้ามา
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เปี้ยง อุ้ยเออ ไม่
<laughs> ชนะเฉย
ตก
นึกว่าจะแพ้แล้วเหลือเลือดสีแดงแบบแดงเข้มมาก
ไปตก ใช่แต่หนูตกไง หรือลืมมองว่ามันเป็นสีแดง
วู้ฮู้
แล้วหนูก็ได้ที่สองเหมือนเดิม
We are the champion the win
ใช่ ตอนนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ